เริ่มได้
Eternal Experience
5 4 3 2อ่ะค่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะพญาหงส์และพญามังกรค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะย่ากับณเดชน์นะคะได้มาแต่งตัวสวยๆค่ะสำหรับ
โอ้
ICONSIAM ETERNAL PROSPERITY ดีใจมากๆ
ใช่
รู้สึกว่าโชว์ปีนี้แบบอลังการทั้งมังกรและหงส์ก็มีแบบการแสดงยิ่งใหญ่มากๆ ใครที่ผ่านมาแถวนี้อยากให้แวะมาดูกัน
ใช่
มี inner ความเป็น Chinese เข้ามาเลยไหมคะว่าแต่งตัว
รู้สึกว่าวันนี้เราต้องแบบ embody ความสง่างามค่ะก็พยายามสุดๆแล้วค่ะ
อ๋อ เออพี่แบมเป็นไงคะน่าจะแต่งจีนบ่อยๆ
ครับตะลึงในความสวยครับ
โอ้ย
กับเครื่องทรงที่สวยงามนี่มูลค่าแบบว่า เรียกว่าทองคำหลายหลายสิบกิโลหลายร้อยกิโลเลยนะฮะที่แบบว่าอยู่บนตัวพวกเราด้วยอะไรเงี้ยถือว่าเป็น
แต่งงาน
สิริมงคลเฉลิมฉลองเทศกาลปีนี้อะไรเงี้ย ครับสนุกดีครับสนุกได้มีโอกาสได้เชิดมังกร
อ่า
นะครับผมมังกรที่ยาว 150 เมตร แล้วก็เป็นมังกรที่ออกแบบมาให้พัดเอาความร่ำรวยเงินทองเข้ามาด้วยอะไรเงี้ยครับก็เป็นแบบใบพัดอะไรเงี้ย
สาธุ
เมื่อกี้ระหว่างโจมก็ขอพรอะไรยังไง
นะฮะไม่ได้ขอ
อุ้ยต้องขอพรเหรอ
อ่ะลืมเลย แล้ว
เอาใหม่
เอาใหม่ อ่ะให้อวยพรตรุษจีนเป็นแฟนหน่อยค่ะ
ครับผม ได้เลยฮะ
ค่ะก็ <laughs> ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้ตรุษจีนปีนี้นะคะแบบได้อยู่กับครอบครัวได้ ความเฮงๆรวยๆประสบความสำเร็จกันทุกท่านเลยค่ะ
ครับผมก็ใครที่หวังอะไรไว้นะครับผมฝันอะไรไว้ก็ขอให้สมหวังสมดังที่ฝันไว้นะครับแล้วก็พวกเราสองคนเป็นกำลังใจให้กับทุกคนในช่วงเวลาตรุษจีนปีนี้ครับ
อ่ะเป็นการออกงานในคู่ในรอบหลายเดือน
ใช่ตั้งแต่
กันนะ
ปีที่แล้ว น่าจะนี่จะ
Yeah
แฟนจีน
เป็นงานแรก เป็นงานแรกเลยที่ได้มา
ก็ถือว่าเป็นงานสิ่ง
แฟนๆก็ใจฟูได้เห็นอีเวนต์คู่สักที
ครับผม ดีครับ
จ้างได้ค่ะ
ติดที่คิวใครไม่ว่าง
ไม่มีว้าว
ไม่มี แต่ว่า
ว่างเสมอครับผม
วาเลนไทน์นี้วางแผนยังไงบ้างเพราะเราเป็นอีกหนึ่งคู่ที่เหมือนแฟนๆรอดู moment แบบวาเลนไทน์ของคู่เราเลย
ผมมาทำงาน
หนูก็ทำงานค่ะ
ถ่ายละคร แต่ก็ เดี๋ยวกลับมาจากละครก็เดี๋ยวว่ากันอีกที
มีเตรียมอะไรไหมคะพี่แฟน
ก็แบบนี้ก็ไม่เซอร์ไพรส์แล้วฮะ
พี่อามีอะไรไหมในหัวไหมคะ
รู้สึกว่าวาเลนไทน์มาไวจังปีนี้ แล้วก็จริงๆย่าทำงานค่ะ
เสร็จกี่โมงเสร็จกี่โมง
เจอกันนะคะวันนั้นน่ะ
อุ้ย
<laughs>
หลังงานเรามี
คะ
เลิกงานกี่โมงวันนั้นอ่ะ
ไม่รู
โอ้ยรู้พี่แปนเลิกงานกี่โมงวันนั้นอ่ะ
้
ฮะ
4 ทุ่ม
รู้ด้วย
รู้เขาถ่ายละครอยู่ค่ะ
อ๋อ จ
ขอดอกไม้
ริงจริง เออ
เออเป็นดอกไม้ดีค่ะ
โอเค อะไรก็ได้
อีกเพชรไหม
อะไรก็ได้
จริงๆพี่ย่าคาดหวังไหมเพราะว่าพี่แบร์เขาแบบ
จัดใหญ่ตลอดเลย
มีเซอร์ตลอด
ไม่หรอกค่ะไม่หรอกค่ะมันก็จริงๆ Valentine's มันก็เป็นแค่วันวันหนึ่งค่ะอือหือ
เป็นวันพิเศษด้วย
สายตาเราคาดหวังมากอะ
พี่แบร์ล่ะคะกดดันไหมคะกดดันไหม
ไม่คือ ไม่กดดันไม่กดดันเพราะว่าจริงๆเราก็ อยู่ด้วยกันทุกวันอ่ะมันก็มันจริงมันก็ ทุกวันก็เป็นวันวาเลนไทน์ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ว่าอาจจะเป็นโอกาสพิเศษที่เราสามารถแสดงความรักให้กับคนที่เรารักได้เช่นกัน
กดดันไหมแฟนๆคาดหวังรอดู moment เราอ่ะ
ไม่กดดันไม่กดดันแฟนก็อย่ากดดันพวกเราสิโดยเฉพาะพี่นักข่าวเนี่ย
เป็นตัวแทนหมู่บ้าน
อ๋อ
ลุ้นไงว่าปีนี้
แล้วรอดูรอดูรอดู
จะอะไร
ถามถึงเมื่อวานที่โดนตกลงใครตกใครคะกับน้องเกล
อ๋อ
น่ารักมากเลยแค่14โลเอง
แค่ 14 โล
ปวดแขน
แบบน่ารักมากน่ารักมากย่าไม่เคยเล่นกับเด็กนานขนาดนี้มาก่อนในชีวิตแบบรู้สึกว่า2
ไม่เมื่อยเลยใช่ไหมคะย่า
ชั่วโมงหายไปแบบนี้เลยแบบอ้าวดูนาฬิกาอีกทีโอ้ ผ่านไปไวมากน้องน่ารักมาก
ก็คือถ่ายรายการจบไม่กลับได้กับน้อง
ไม่กลับใช่แล้วก็แบบตลกมากตอนที่เหมือนแบบแม่ก็แบบบอกว่าโอเคเดี๋ยวไปทำฟันแล้วนะแม่ก็หันไปบอกน้องเกลว่าแบบพี่อาต้องไปแล้วนะแล้วน้องก็แบบ
ไม่ให้ไป
ยังไม่ให้ไป
เรียกว่า
น่ารักมาก
ตอนอุ้มคือไม่รู้เลยใช่ไหมว่ามันหนักเท่าไหร่
รู้สิ
รู้แล้ว
แต่ไม่หนักเลย
หนักสิ
หน้าเราเหมือนไม่หนักอ่ะ
ตอนนี้แขนเป็นไงตอนนี้
หนักมาก แบบทำอย่างนี้แล้วแบบกล้ามขึ้นเลยอ่ะ
แต่ว่าเราอุ้มเหมือนไม่หนักอ่ะจังหวะแบบงัดขึ้น
เนี่ย
ซื้อเพื่อนอยู่ค่ะ
อ๋
เพื่อนอยากให้อุ้มก็จะอุ้มถ้าน้องให้อุ้มอีกชั่วโมงก็ไหว
อ
เจอครั้งหน้าต้องอุ้มพายุกับสายฟ้าด้วย3
ตี
คน
งั้นพี่อุ้มใส่ผ้าพายุนะ
ตีสนิทอยู่นานไหมคะน้องจะยอมไหมอุ้ม
ก็ไม่นานนะ
ใช้วิธีอะไรใช้วิธีอะไร
พาเล่นอย่างเดียวค่ะพาเล่นอย่างเดียวค่ะใช่ใช่
หลายคนก็แซวว่าแบบไม่รู้ใครตกใครเหมือนเจ๊เกลก็
หนูตก
ตกพี่ย่าเหมือนกัน
ใช่พูดทุกวันว่าแบบคิดถึงน้องแล้วอยากกลับไปเล่น
แล้วพี่ย่าโดนตก
ตกค่ะ
จังหวะที่น้องเรียกว่าพี่ย่าเป็นไง
โอ้โหละลาย เป็นกองอยู่ที่พื้นไปเลย ย่าแล้วพูดชัดด้วยนะแล้วไม่มีใครต้องบอกนะว่าชื่ออะไรน้องจำได้
โอ้
เออ
อันนี้ขิง
ย ขิง อยากได้แบบนี้
อยากได้อยาก
อาจจะบอกทางโน้นค่ะ
เป็นไงบ้างคะพี่แบร์
ฮะ
เห็นแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีจริงๆแล้วเด็กๆเรียกว่าย่ามีเซนส์กับ
moment พี่ย่า
เด็กๆเยอะมากๆอะไรเงี้ยเหมือนเวลาถ่ายละครก็เล่าให้ฟังว่าเวลาที่มีฉากเข้ากับเด็กอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบต้องโดนเรียกไปหน้าเซตตลอดเพื่อให้แบบว่าไปควบคุมความประพฤติของเด็กๆอะไรเงี้ยแล้วเด็กๆก็จะฟังพี่ย่าเวลาพี่ย่าพูดนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย
เป็นหัวหน้าแก๊ง
พี่ย่าเป็นหัวหน้าแก๊งเหรอ
ใช่
ใช่
โอเค เด็กมีแววหลายคนชมว่าเลี้ยงเด็กเก่ง
ใช่
ยอมรับเลย
ใช่ยอมรับ
ใช่
อ่า
อือหือเพราะว่าเขาคงคิดว่าหนูเป็นหนึ่งในพวกมั้ง นี่ก็เล่นกับเก่งเลย
เล่น
เล่นกับเด็กเก่งก็หมด
เล่นกับเด็กเล่นกับเก่งเด็ก
Oops
ถ้าสมมติมีได้แบบอยากได้แบบน้องเกลไหมคะ
โอ้ย of course
เออ
น่ารักมากน่ารักแบบเป็นเด็กที่น่ารักที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาด้วยเลย
ณเดชน์ว่าไงคะ
นะ
แม่ว่าไง
ที่เขาอยากได้แบบนี้
จริงๆย่าเขาแอบส่องน้องเกลมาตั้งแต่นานแล้วครับผมก็อยากเจออยากเจออะไรเงี้ย ก็ได้เจอจริงๆนะ
มีหลายคนอิจฉามาก
เขามาอวดว่าไงเขามาขิงเราว่าไง
ก็แบบส่งรูปมาให้ดูอะไรเงี้ยครับ happy
มีอาจจะมีโอกาสได้เจอน้องไหมคะ
ไม่รู้ ขอเป็นพี่เลี้ยงก็ได้หนึ่งวัน
อยากมีเร็วๆเลยไหมอยากมีเป็นของตัวเองเร็วๆเลย
ไปถือกระเป๋าให้กันฮะ ไม่ไม่ไม่เล่นกับของคนอื่นได้ค่ะ
ยังไม่รีบ
เล่นกับ ลูกเล่นกับลูกของคนอื่นก่อนได้ค่ะ ยังไม่รีบ
อัปเดตหน่อยได้เลิกยังถามคำถามเดียวเลย
ตอบไปแล้ว
เผื่อมีอัปเดต
จริงๆก็ที่บอกไปก็น่าจะเลื่อนไปเป็นช่วงประมาณปี 68แล้วปีหน้าอะไรเงี้ย
ปีหน้า
คือมันก็ด้วยงานด้วยอะไรด้วยแล้วก็เราอยากที่จะแบบ แบบทุกอย่างให้มัน perfect จริงๆอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานที่เรื่อง อะไรที่ภาพเราที่เราวาดฝันเอาไว้อะไรเงี้ยครับ
มีอะไรคืบจากวันนั้นหรือยัง มีอะไรคืบหน้าจากวันนั้นหรือยัง
จริงๆก็คุยกันอยู่เรื่อยๆครับ
แต่ก็ยังไม่ได้เคาะวันใดๆสถานที่ใดๆ
ยัง
ถามถึงละครพี่ย่านี่จะลงแล้วขอเข้าละครหน่อย
ค่ะ ปิดกล้องตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ on air ซึ่งย่าเองก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่ามีนานี้จะได้ดูกันแล้ว จนกว่าจะได้รักกันค่ะ ก็เป็น comedy แบบ comedy romance ก็ เชื่อว่าคนดูแล้วน่าจะแบบเกิดรอยยิ้มได้
เสียงข่าวลือว่า
อ่า
love scene ดุมาก
ก็ ในช่วงเวลานั้นอ่ะ
ไอ้ผมรู้หมดเล่าให้ฟังหมดรู้
ใช่อ่านบทกับณเดชน์แล้วแบบก็บอกว่าแบบ
เขาก็บอกอยู่
เออเพราะว่า เพื่อนแล้วแบบโตแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าแบบเราจะเต็มที่อะไร ซึ่ง ในช่วงเวลานั้นคือตอนที่ แบกกันถ่ายไปกัน แล้วเราก็ขิงกันไปขิงกันมา
ใช่ ดูแล้วของทางของพี่นกน่าจะ
ปีหน้า
น่าจะ
หนัก แต่ว่าเขาบอกเป็นแบบ
มันคือชีวิตจริงค่ะหมายความว่าแบบคนที่เขาเป็นคู่กันไปแล้วแต่งงาน
อ้าว
อุ้ย spoil เฉยๆเลย <laughs> ค่ะมันคือแบบชีวิตจริงมากๆชีวิตจริงมากๆก็แบบมีความแบบครอบครัวเบาๆ ก็เลยอาจจะแบบมีหลายขั้นตอนในการ love scene ค่ะ
ยูบอกยูชอบตรงนี้นี่
ใช่แบบ
เรียวมาก
บทดีค่ะ บทดีค่ะ แสดงแบบ cast ลงตัวมากๆเลยฝากด้วยค่ะจนกว่าจะได้รัก
พี่แบร์ดูไหวไหมคะคิดว่าดูไหวไหม
ต้องดูครับ
เพราะว่า
แล้วก็ต้องดูผลงาน ของแฟนตัวเอง
ขอไม่ดูด้วยกันนะ
ฮะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ขอไม่ดูด้วยกันนะ
ทำไมอ่ะเขินเนาะ
เขินเขิน
คิดไหมว่ามันจะขนาดไหนอะไรเงี้ย
จริงๆอะพอเห็นภาพอยู่ครับ พอเห็นภาพอยู่แต่ว่าคือประเด็นหลักมันคงไม่ได้แบบอะไรที่มันรุนแรงหรือมันจะแบบไม่เหมาะสมอะผมว่ามันเป็นไปตามstory มันเป็นไปตามเรื่องอะไรเงี้ยครับผมว่ามันเป็นอะไร ที่มันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งผมว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องนี้มันเป็นสุดท้ายมันจะ turn ไปเป็น comedy แล้วมัน turn ไปเป็น รักโรแมนติก เฮ้ยพูดไปหมดเลย
เฮ้ย
เขาอ่านบท
มันเล่นเอง เป็นคู่ซ้อม
ก็คือเหมือนตามบทแหละเนาะไม่มีมากกว่านี้ที่แบร์รู้ละ
ใช่
มีเติมหน้าเซตไหมมี
มีมากไหมมีมากกว่านี้
มันจะมีมากเกินกว่าบท
เติมหน้าเซตไหมมีพี่นกเติมหน้ามีอาร์เติมหน้าเซตไหม
ไม่ค่ะ แต่ว่าแค่เหมือนแบบสถานที่มันไม่อำนวยในการขยับแค่นั้นเองค่ะ ก็แบบดูมีปรับนิดๆหน่อยๆแต่ไม่มาก
อ่า อ่า
ไปดูกันนะคะ
แต่ที่แบร์ดูได้เนาะ
ดูได้สิครับ
มีข่มอะไรพี่หมากไว้ไหมคะ
ผมเหรอ ไม่คมผมทำไมอ่ะ สนุกดีครับเวลา
อ่า
ก็มีโอกาสได้ไปกองพี่อาร์ตเหมือนกันครับแล้วก็ดีครับดีน่ารักเล่นเล่นกันน่ารักมากน่ารักมาก
ไปดูสถานการณ์หรือไปทำอะไร
ไปเล่น
ไม่เล่น ไม่เล่นได้เฉย
อะไรของพี่แม่ใจถังเจ้าก็ต้นน้อยห่มน้อยเยอะเหมือนกันนะ
ไม่ค่อยครับในของเจ้าก็ตอนนี้ก็
ไม่ค่อยใส่เสื้อ
ไม่ค่อยได้ถอดเท่าไหร่ ก็ดีครับถ่ายกันก็ ประมาณ 70% แล้วใกล้แล้วใกล้ปิดแล้วแล้วก็ เป็นครั้งแรกที่ร่วมงานกับน้องพายนะครับก็ดีใจเหมือนกัน ก็ เรื่องก็เป็นค่อนข้างแฟนตาซีครับมีเวทมนต์มีอาคมอาถรรพ์อะไรเงี้ยครับก็ใครชอบก็เดี๋ยวรอดู
ยังมีติดตามมีคู่จะมีอะไรคู่ไหนนะจะได้เห็น
เรื่อง
ตอนนี้ยังค่ะ
ตอนนี้มี ลิขิตรัก
อ๋อวีรันวีรัน
ลีลาลีลาลีลา
คิดรักวีรัน
ใครที่คิดถึงงานคู่
ฝากด้วยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ Oh my god
อะไรน่ารัก น่ากลัว
Insert นะ
ไม่มีคนช่วย
No, it's just
เปิด
ครับผม
มันเป็นอะไรเงียบมากเลยไม่มี
ขอบคุณครับ